สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่น Among Us S เอ้ยไม่ใช่ S O S คนโกหกนะคะ คือซูเปอร์ซาร์เย้ ทำเล่นแบบโหมดคู่นะคะ
ตัวนายเดินเองไม่ได้พาไป นั่งกับลงเธอได้ปะที่ทำอะไรไม่ได้เลย ไปแบบ โออา เปิดไปไหม เอ ไหน จูอีกคนนึงแล้ว มาหาจู โอเอ ที่ ได้ ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ my god
เอา
มาหาจูเอง ตาย ตายมาเลยเฮ้ยมันมาเฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเคจูโอ้ยรักษาใหม่เลยอีก นี่เราเล่นสักสองตานะคะพึบ เพราะว่าเมื่อกี้เราตายจริงๆจะเล่นหนึ่งครั้งเนี่ยตาย
เออ ไปนอนแล้ว
มาทุกคน
คนเดิมคนเก่าไม่อาบนะคะ
มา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  ไม่ขอเป็นฆาตกรเถิดสาธุ จอบตะกาชอบ ชอบตอมตะกา ชอบเป็น คุณ
ตื่น ว้าว ขอจะขอขอจะขอ อืม
โอเคจูมา จ๋า แป๊บนึงนะจ๊ะขอเล่นตานี้ให้จบก่อนโอ้
ต้นวันด้วยการอาบน้ำก่อนที่เราจะไปปราบเหล่าร้ายก็ต้องกินมื้อเช้า มื้อเช้าวันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวทอดสั่งมาจาก TikTok ตารางงานวันนี้คือเรา จะไปนั่งรอชาวบ้านขอความช่วยเหลือที่เถียงนา
เค
จุดที่มีปีศาจอาละวาดบ่อยๆทอดมื้อเช้า ไว้ที่ Energy Drink ระหว่างที่รอปีศาจอาละวาด
ไม่มีใครอยู่คนเดียวเลยเราจะทำยังไง
บอกเลยอันนี้ของดีทำง่ายเราไม่ต้องปรุงเพราะปรุงมาแล้ว
ไม่ได้อีก
ดองน้ำปลากับน้ำพริกตาแดงโคตรจะเด็ด
ได้อีกเอ้ย
กด
มาม่าหนูขอถ่ายคลิปก่อนนะ
วิจักสีธัญญะไบโอ
บ๊ายบายค่ะทุกคน ก็ตายแล้วนะคะ เราจะไม่เล่นใหม่เพราะว่าจะดู Squid Game นะคะ บ๊ายบายฝากติดตามช่องวีนัสด้วยนะคะ